ไม่ติดเรียกโตโน่ว่าแฟน ฟังจากปากณิชา ณัฏฐณิชาสถานะชัดเจน ไม่คิดมากแม้ฝ่ายชายแต่งงานแล้วเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถแถมหัวใจตอนนี้ยังหวานฟรุ้งฟริ้งแบบสุดๆสำหรับสาวณิชา ณัฏฐณิชาหวานใจของหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ล่าสุดเธอเปิดตัวด้วยสีผมลุคใหม่ที่เรียกว่าสวยสะดุดตาแบบสุดๆพร้อมเผยถึงเรื่องที่หนุ่มโตโน่เตรียมว่ายน้ำจากฝั่งไทยข้ามไปลาวและจากลาวกลับมาไทยโดยตั้งใจจะช่วยโรงพยาบาลนครพนมกับโรงพยาบาลฝั่งท่าข้ามสปป.ลาวซึ่งด้านณิชาได้เผยว่าอะไรที่เป็นกำลังใจให้เขาได้ก็อยากทำและเป็นห่วงเหมือนเดิมแต่ก็รู้สึกไว้วางใจในทีมงานที่ดูแลและก็รู้สึกว่าสิ่งที่พี่เขาทำเจตนาเขาคืออะไรเราก็อยากสนับสนุนเขาตรงนี้ด้วยก็ส่งกำลังใจให้ค่ะและตอนนี้เขาเริ่มฟิตร่างกายบ้างเพื่อให้ฟื้นฟูให้กลับมาแข็งแรงเมื่อถามว่ากังวลไหมเพราะแม่น้ำโขงค่อนข้างลึกณิชาได้เผยว่ากังวลค่ะแต่ทางทีมเขาก็ปรึกษากันแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างเพราะมีคนที่เชี่ยวชาญอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะเรียกว่าเป็นภาพโมเมนต์ที่อบอุ่นทำเอาชาวเน็ตฟินจิกหมอนเลยทีเดียวสำหรับภาพที่หนุ่มโตโน่ภาคินได้โพสต์ลง IG ส่วนตัวซึ่งเป็นภาพที่เจ้าตัวจับมือกับหวานใจสาวณิชา ณัฏฐณิชาและจับมือคุณแม่ของตนหันหลังงานนี้ทำเอาชาวเน็ตได้กลิ่นแปลกๆเอ๊ะหรืองานนี้จะมีข่าวดีเร็วๆนี้ล่าสุดงานนี้หนุ่มโตโน่ก็รีบออกมาเปิดใจถึงภาพจับมือว่าภาพนั้นคือผมให้น้องสาวถ่ายให้เพราะนานๆทีจะมีเวลาว่างพาณิชาและแม่ไปทานข้าวซึ่งผมก็เป็นเจ้ามือไม่ได้มีโอกาสพิเศษอะไรพอดีว่างเลยถือโอกาสพาคุณแม่น้องสาวและณิชามาทานข้าวหลายคนโฟกัสจับมือณิชาแน่นมองเป็นเรื่องปกติเพราะเรารู้สึกดีเลยจับมือก็ไม่ได้เปิดมากขึ้นเนื่องจากเราไม่เคยปิดเราก็ใช้ชีวิตปกติมองว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ส่วนเรื่องว่ายน้ำกันกุศลก็มีความตั้งใจไว้ปลายปีถ้าผมทำได้โดยจะไปว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมเพื่อนำเงินบริจาคไปช่วยโรงพยาบาลโดยการว่ายน้ำครั้งนี้ไม่ได้คาดหวังเรื่องเงินบริจาคแต่อยากให้ทุกคนช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำแพลนจะซ้อมน่าจะกันยายนเพราะตั้งใจว่า 22 ตุลาคมโดยจะเป็นการว่ายวันเดียวจบซึ่งจะว่ายจากฝั่งไทยไปลาวและว่ายกลับตอนนี้กำลังดูว่าตรงไหนที่เราสามารถว่ายขึ้นฝั่งได้